กลาง
เอาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมนะRaDaGuZzเหมือนเดิมนะวันนี้ตี้ผมรวมกันมีทั้งหมด8ชีวิตเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มสนามบินกัน เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยไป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 โอ้โหเอิร์ธควักออกมาเลยว่ะ พี่ต้องเบลอวะพอเอาไปตัดแล้วต้องเบลอของเอิร์ธวะไม่ต้องเบลอหรอกมองไม่เห็น
ได้
มิกะ
รอก่อน
What you looking for อ่ะอยู่หาอะไร
จริงจริง equip ก่อน
ผู้หญิงเขาต้องแต่งตัวก่อนพี่
อ๋อ
เดี๋ยว
เราเป็นกาก่อน
พี่กาคิดสภาพที่ถ้าเขามาบุกแล้วอยู่จะไปเปลี่ยนจีนอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่เดี๋ยวนะน้องน้องขอ
โอเคโอเคมาแล้ว
เอาปิดประตูอยู่ไม่ปิดประตู
โอ้
ไปไปไปเร็ว
เอาเฮ้ยใครจมดินไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว ปิดประตู
อ๋อโอเค
นี่อะไรเอารถไปเหรอ
red dot โคตรดีเลยพี่
เอาปิดประตูปิดประตู
ไปไปไปบุกบุกบุก
ไปเร็วปิดประตู
แหมโจ๊กยาวชนะโจ๊ก ไป
พี่
ไอ้นี่ไปเร็วเร็ว
ในเมื่อชีวิตจริงมันรันทดผมก็ต้อง
ไปทางไหนกันน่ะ ไปทางไหนกันน่ะ
ตามพี่เบิร์ดไปพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนำได้นู่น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 น่ะ กรุ๊ปหน้ากรุ๊ปหน้าเห็นเสื้อโจนาธานเปล่า ตามกรุ๊ปโจนาธานอ่ะ
อันนี้ต้องพัก
ป่าข้าวโพดนะตอนนี้ป่าข้าวโพดนะโจ๊กมายังเฮ้ยโจ๊กโจ๊กคนสุดท้ายป่ะพี่
ไปเลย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 
เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะโจ๊ก
เดี๋ยว ซอมบี้มัน
มันมืดแล้วเดี๋ยวอันตรายเฮ้ยได้ยินเสียง ใครมี night vision เคลียร์เลย
เมื่อกี้แวบข้างหน้า
โอเคกูเปิด night vision ละ
เปิดเลยเปิดเลยพี่เปิดเลยท่าน night vision
ทิศ S เจอทิศ S
โอเค
ทิศ S เหรอ
ใช่ S เห็นไฟแวบ
นี่มัน
มา
นี่มันไม่ใช่ ออกมาหาของแล้วนี่มันเพชรพระอุมาวะเนี่ย มากันกี่คน
ไปตามแสงไฟไปแล้วนะ
เราจะไปตามหาเชษฐากัน Let's go
มองไม่เห็นจริงๆว่ะ
พร้อมยัง
เชษฐานี่น่าจะไม่ใช่เราไปหาใคร คนพี่คนกลางชื่ออะไรอ่ะ
คนพี่
พี่กลางชื่ออะไรวะ
ลืมแล้ววะ
แม่งโคตรกองโจรเลยไปกัน8 คนเนี่ย
หยุด
แล้วแหมวิ่งไปด้วยนะทีมก็ใหญ่โต
เออ
เนี่ยเหตุผลที่เราต้องมี Ford Ranger อีกคันนึงอะ
ต้องเอาแล้วอ่ะจริงฟอร์ดต้องเข้าแล้ววันเนี้ย ไป
หัวใจผมเต้น180ตลอดเวลาเลยวะ
มีความรักป่าวะ
มันต้องผิดปกติแล้วบอกเลย
ดูเมตาโบนี่มันมีอะไรผิดปกติ
ไม่มีเลยนะมีตอนนี้ที่มีขาดก็คือแบบหัวใจเต้นเร็วแล้วก็ที่ขาดก็คือวิตามินดีกับวิตามินเคแค่นั้น
โบเนลกวาดให้เรียบเลยนะ
พี่เบิร์ดทำอะไรอ่ะ หาทางออกเหรอ
เอ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะตามทันมั้ยน่ะไอ้โจ๊กอ่ะ
ได้อยู่ผมเห็นชื่อก็โอเคแล้ว
เฮ้ยทำไมร่างกายผมหิวอ่ะ
นี่ไงลบตั้ง 97%
โอ้จะตายโจ๊ก
โจ๊กมาโจ๊กมาโจ๊กมานี่โจ๊กมาหาพี่
ทั้งวันเลย
ที่ stamina ไม่ขึ้นเพราะว่าหนึ่งไม่ขาดน้ำก็ขาดข้าว
เออ
โจ๊กมา
stamina จะไม่รี
นี่ถ้าตี้อื่น คือถ้าตี้อื่นเขาเห็นเราวิ่งกันอย่างนี้นะเขาจะตกใจปะ
อ้าวเขาจะดักยิงรวบมันเลย
เกมนี้มี RPG ป่ะ
โอ้ถ้ามีบ้านก็พังอ่ะพี่
The Muen เป็นไงบ้างครับสถานการณ์
วิ่งดีอยู่ครับ
วิ่งดีวิ่งใช้ได้ ผมนอนแล้วแบกโบมาก็อย่างนี้แหละแบกให้เท่แต่ไม่ได้ใช้
เข้ากันไปแล้วเหรอ
เขาเข้าไปแล้วพี่
เก็บพี่ผมวิ่งหยอกแล้วนะ
ตามผมมาผมทำพิธีเปิดป่าแล้ว
เดี๋ยวตัวระเบิดอยู่ไหนได้ยิน
ถอย
พี่เบิร์ด
พูดถึง
พี่เบิร์ดเราเคลียร์สุดท้ายไหมเราเคลียร์ไหม
ใครยังไม่มีเข็มทิศ
Did you wear your
ใจเย็นนะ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 มาแล้วมาแล้วนะ
ไปเรา
Did you bring your compass?
No.
อ้าว
มิกะ do you have compass?
You ให้เป็นนาฬิกา he give you the compass.
ตรงนี้มีถังขยะ
On the floor take it.
ใครยิง
ไปชื่อลูกหมดไอ้สัส
อยู่ไหนอ่ะ
ลีก
เอามาแล้ว
ไปพี่เบิร์ด
เสื้อเกาะ
มีแบบไม่มีสกอต
พี่อะไรอ่ะที่เข้ามาใหม่มานี่เลยครับเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
มิก้าถอยหลังมิก้าถอยหลังเออเยี่ยม
มีตัวหลัง
มาอีกมีอีกมีอีกมีอีก
เฮ้ยใครยิงโดนพี่วะ
ไม่โดน
ใครยิงโดนพี่อ่ะอีก
โอ้ย
แต่ว่าพี่อยู่ไกลขนาดนั้นโดนด้วยเหรอ
โดนเจ็บนี่ไงพี่เบนซ์อยู่ข้างหลังใช่ไหมมีในตัวกี่อันนะ padlock อ่ะ
padlock มีอันเดียว
โอเค
ลูกซองแบบที่พี่ปานชอบอ่ะ
มา
เป็นไหนอ่ะเป็น slide shot เป็นสไลด์เหรอเลย
ใส่อะไรนะ handgun
แล้วก็นี่อ่ะ
อะไรนะ pistol holster ใครอยากได้อยู่ที่พื้นอลิส
แม็กโดนัล
บานเฮ้ยพี่ปิด
ใช่
ผมยังไม่ได้ reload ด้วยเฮ้ยขอคนพร้อมขอคนพร้อมขอคนพร้อม
หนู
ผมมาละ
หนู
ขอคนพร้อม reload เช็ค
เฮ้ยเชี่ยลูกซองหาย
จะเปิดนะอย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อน
โอเค
บานอ่ะในนั้น Juggernaut 4ตัวเป็นอย่างต่ำ
พี่ปานอ่ะผมฝั่งนี้นะ
อะไรวะ
หนูอยู่แนวหลังอยู่แนวหลัง
โอเคด้านหน้ายิงเข้าไปตรงๆนะผมจะช้อนซ้ายขวา
เดี๋ยว
The hell?
ผมว่าลูกซองผมอยู่ข้างบนนู้นแน่เลยเดี๋ยวไปเอา
มีข้างในอีกนะมีข้างในอีกนะ
หมดหมดหมด
หมดหมดหยุดยิง เคลียร์อันต่อไปเลยเคลียร์อันต่อไปเลยเคลียร์อันต่อไปเลย เคลียร์อันต่อไปก่อน เช็คกระสุนเช็คกระสุน พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ยังไม่เคลียร์ไม่ใช่หรอพี่มันวิ่งมาหาหนูอยู่เนี่ย
เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
วิ่งไล่ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่มันไม่ได้วิ่งไล่หนู
ผีวาร์ป
ผีวาร์ป
เนี่ยตัวทบตรงถนนนะ
ล้มแล้ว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 
reload reload ผม reload พี่วานมาสาม
พร้อมนะพร้อมนะ
อยู่ด้านหลังหนูอยู่ด้านหลังอยู่แนวหลัง
2 1เปิด
โอ้โหเหี้ย เยอะอะไรขนาดนั้น
ตายแล้วตายแล้วยัง
เชี่ยแล้ว
พี่บ้าน ยิงตัวที่อยู่ตรงจุดที่การอ๋อโอเคเรียบร้อย
โอ้ยพี่เพียบ
โอ้ยเยอะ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 
โอ้
เลื่อนที่ตัดปืนดิ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งตัดปืนอย่าวิ่งตัดปืน
หมดนะหมดหมดหมดฟาร์ม
ใครเจอลูกธนูเก็บมาคืนด้วย
ที่เต็มอยากจะเก็บคืนอ่ะที่เต็มพี่
ไม่บอกหน่อยบอกหน่อยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไล่เก็บไป
อยู่ข้างในเลยอยู่ข้างในนี่
ใครมี
อ๋อเมื่อกี้ยิงทะลุไปโดนตัวหลังด้วยนี่หว่า
เอาเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใครโดนยิง
เอ้ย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  มิกามิกาโดนยิง มีคน
ฝั่งนู้น
เอามันเอามัน
เอาลูกกระสุน ลูกซองให้ใครไปแล้วอ่ะ
กดไปแล้ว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  มิกาโดนยิงตรงไหนเนี่ย
อลินอยู่ที่ศพมิกะอยู่ตอนเนี้ย แต่ไม่อยู่ใกล้
Sector B2 เหรอ
ยิงได้ยินเสียงแบบกระสุนแตกมาจากฝั่งนู้น
sector นี้ sector นี้ B2
B2 B2 and you can come and retrieve yourself. However, I sitting next to your body right now, but not really.
พี่ซอมบี้กำลังวิ่งมาทางผมตัวหนึ่ง
ใครมีแม็ก M16 ไหม
มีใครมาคุ้มกันอลิสหน่อยได้ไหมอ่ะ อยู่เป็นเพื่อนอลิสอยู่กับพอดูศพ
อลิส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 หาที่อยู่แล้วปิดประตูซะ
ปิดไม่ได้อ่ะอันเนี้ยประตูเนี้ยปิดไม่ได้อ่ะปิดให้หน่อยดิปิดได้ไหมอ่ะพี่เบิร์ต อันเนี้ยปิดได้ปะปิดไม่ได้เนาะ แต่ศพเพื่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ นะ
เดี๋ยวใจเย็นอลิสถอยออกมาจากศพถอยออกมาจากศพก่อนหาที่ cover
ไม่ได้อยู่ศพหลบอยู่กับพี่เบิร์ตอยู่
ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจศพ
ต้องการปืนยาวสู้กับมัน
ไม่เท่า scav ไม่เท่า scav ไม่เท่า scav
7.62 ก็ไม่มีเหมือนกัน
Where are you now in the map?
B1 B2 ไง
ลงว่ะ
Yeah, but which area this is large?
มันยิงมาจากไหนวะ
เออ
ฝั่งที่เราฟาร์มที่แรกพี่
อ๋อพี่มิกะอยู่ไกลว่ะเดี๋ยวนะ
เขาควรจะอยู่ข้างบนปะที่สูงสูงอย่างนี้ปะ
ผมอยู่บนหลังคาตอนเนี้ย
เสียงมันใกล้เกินกว่าจะอยู่ไกลขนาดนั้นนะเดี๋ยวนะ
ถ้าไม่งั้นเราต้องปูพรมแล้วหาเลย
As I said, you have to be very fast in this game.
ปูพรมดิวะ7 คน
เออกลัวอะไรอ่ะ
คนเดียว
ไปดิไปดิถ้ามันยิงใครสักคนล่วงก็นั่นแหละ
เรารู้เลย
เดี๋ยว
เจอแล้ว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 อยู่หลังโกดังอยู่หลังโกดัง
หลังโกดังขาว
ใช่ใช่ใช่หลังโกดังขาวผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ผมข้าม
ยิงกดยิงกดยิงกดให้หน่อยยิงกดให้ก่อนยิงให้มันหลบอ่ะไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย
ตัวเดียวใช่ไหมตัวเดียวใช่ไหม
ผมเห็นแค่ตัวเดียวผมเห็นแค่ตัวเดียว
พี่เบิร์ดเข้าซ้ายไปเลย
ไปเลยไปเลยยิงกดให้อยู่
เจอเจอเจอ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่หลังนั่นน่ะตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ผมยิงผมยิงผมยิง
พยายามยิงกดไว้ก่อน
แม่ง
มันจะเพื่อนจะได้วิ่งได้
ออกซ้ายไปตรงไอ้เบิร์ดป่ะ
โอ้ยสองตัวสองตัว
สองตัวสองตัว
อยู่ในโกดังแหละอยู่ในโกดัง
มีระเบิดนะ
บวกอยู่ตัวที่บวกอยู่
กระสุน
น็อกเหรอเอิร์ธ
น็อกพี่น็อก
ตาย
โอ้ยมันยิง
ใครน็อกใครน็อก
ไอ้เบิร์ดหน้าโกดัง
พี่เบิร์ดตายเหรอพี่เบิร์ดตายเลยเหรอ
เจ็บละ
There are a few people.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดินอยู่มันเดินอยู่มันเดินออกมาแล้ว
เอามันเอามันเอามัน
มันถอยเข้ามาใกล้ใกล้นั่นน่ะใกล้
ไอ้เชี่ยหลุด
อยู่ซ้ายอะมันอยู่ซ้าย
อุ้ย
มันเดินย่องมาอยู่อะ
มีกี่คนอ่ะ
นู่นนู่นมันอ้อมมาแล้วมันอ้อมมาแล้วอ้อมมาขวาตัวหนึ่งน่าจะสามนะ
เดียวอ่ะตรงเนี้ยแล้วแต่คนนึงตายไปแล้ว
เหลือสามสามกับ3 ต่อ 2
มันน่าจะเหลือสองอ่ะ
เราไงเราสาม
พี่ผมยิงมันตายไปตัวแล้วนะผมดีใจมากเลยผมนอนแล้วนะ
เฮ้ยมึงจะมาทิ้งกันข้างทางนี้ไม่ได้
อยู่ดิไม่ตอนนี้เลือดหนูอยู่เท่าไหร่
ใครก็ได้อยู่ตรงนั้นมีปืน
แป๊บนึง
ยิงไม่ได้ให้กบนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมีเสียงเท้าป่ะเมื่อกี้คือคักเมื่อกี้
วิ่งเลยนะ
ที่ใส่เสื้อส้ม
พี่เบิร์ดเข้าไปแล้วพี่เบิร์ดเข้าไปแล้ว
วิ่งแล้วนั่นเลยได้อยู่พี่
ศพอยู่ตรงไหนวะ
พี่หมอบใกล้ศพมันเลยก็ได้
แล้วเดี๋ยวนะ
เอ้ยตายสองนี่
เอาถ้าตายสองก็สวยดิ
ตายสามตายสาม
เอาตายหมดเหรอโอเค
ตายหมดวิ่งก็กูก็กลัว
รู้ยังไงว่ามันตายหมด
แต่ว่ามันโดนระเบิดไปชุดหนึ่ง
มันนอนอยู่
อันนี้ศพมันปะเนี่ย
นี่ไงมีปืนอยู่มีคาอยู่ตรงเนี้ย
พี่อันเนี้ยศพมัน
M1 ไรเฟิล
ยึดแม่ง
เอา loot เลย loot เลย loot เลยตรงนี้
อันนี้ศพผม เดี๋ยวนะ
พี่เอาของอะไรของพี่เลย
โอ้โหไม่ได้ช่วยยิงอะไรเลย
ด้วยเหรอ
กูไม่เป็นคนภาคซะงั้น
เฮ้ยมันเอากระเป๋าผมไปอะอยู่ไหนเห็นไหม
ไม่แน่ใจอ่ะ
มันโดนระเบิดเหรอวะมันโดนเลยวะ
Okay, Mika, you can come to us because they are gone. They die. All three of them die.
ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว
อยู่ค่อยๆมาก็ได้เดี๋ยวไอ้จิ้ม
มิกาอยู่เข้ามาเลยอยู่ตรงทิศไหนอะ
But be careful of the zombie, that's it.
ใกล้ๆเลย
ต้องช่วยออกไปรับน้องหน่อย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
ตรงนี้ศพใครอะ ลูกซองนี่พี่เบิร์ดคืนผมใช่ไหมหรือไง
ใช่คืนผมเออใช่คืนเรา
บูธมิกะอยู่ที่ผมนะมาได้
กระเป๋ามันมีกระเป๋าสีน้ำเงินผมอยู่
คืนลูก นี่ไงกระเป๋าสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงศพเนี่ย
ระวังคุ้มกันด้วยผม search อยู่เสร็จแล้วรีบกลับนะเสร็จแล้วรีบกลับเลย
เออเราต้องวิ่งทางไหน
เฮ้ยใครยิงใครยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มีตัวมีคนยิงมาอยู่มันเก้งเลย
มันมาแล้วป่ะ วิ่ง
เข้าบ้าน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 
โกดัง
ไอตัวไรเฟิลเปล่า
อาจจะ
ใครอยู่ข้างนอกอ่ะ
ด้านหลังขยะแล้ว
ต้อยต้อย นี่กระเป๋าสีน้ำเงินนี่ของใครอ่ะศพเนี้ย
มันเป็นคนยิงใช่ไหมเนี่ยเสียงเหมือนแกแป้ง
เป๋าสีน้ำเงินก็ของเอิร์ธไม่ใช่เหรอ
เอ้ยฝั่งตรงข้ามปะวะ
อยู่ไหน
The Muen อยู่ไหนอ่ะ
กระตุกอีกแล้ว
กลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยดูท่าทางแล้วมันต้องเคลียร์ก่อนไป เดี๋ยวนะเราต้องไปไหนโน้ต
ข้าวกูก็หิว
โน้ต
C3
โอ้ The Muen อยู่ C3 The Muen ไม่ได้สร้าง shelter นี่หว่า
วิ่งอยู่
ไม่เขามา shelter ไม่ได้หรอกพี่เพราะเขา
โอ้โห C3 ตรงนู้นต้องเอารถไปรับ
เอง fame point เขามีแค่6เอง
ไม่มี scope มั้ง
scope hunter เหรอไม่มี
หรือไม่ก็พี่เดี๋ยวมันค่อยเดินไป C1 อ่ะค่อยๆไป C1 อ่ะแต่ B3 ไอ้ C3 ระวังตีนด้วยแค่นั้นแหละ
กำลังไป
ครับ
ใครวะเดี๋ยวนะ มิไก่อยู่ไหน Where are you
ใกล้ๆแหละ
ใกล้แหละ but be careful นะ zombie and one person or two and we don't know พี่เบิร์ดยืนหลบๆหน่อยก็ดี
ขอ weapon repair หน่อยฮะเห็นเหมือน
มานี่มานี่ครับมานี่มานี่
อยู่ที่พี่ป่าน
เราปิดประตูก่อนก็ได้นะปิดประตูก่อนก็ได้จริง
ปิดประตูทุกคนยืนกันนิ่งๆก่อนก็ได้ มันประตูปิดไม่ได้อ่ะ
หน้าผมเมื่อกี้
พี่เบิร์ดระวังนะ
มันน่าจะอยู่ใกล้ๆน่าจะชาร์จได้นะ เอาตัวด้านหลังก่อนไหม
เอาตัวด้านหลังก่อน ใช่อยู่ใกล้ๆเลย
เอาตัวด้านหลังเอาตัวด้าน
ถ้าโผล่ไปปุ๊บคือมันอยู่หลังคอนเทนเนอร์สีแดงเลย
คอนเทนเนอร์สีแดง
ไปเลย
อ๋อนี่ไงตรงนี้ไง คอนเทนเนอร์สีแดงซ้ายนี่เหรอ
ข้างหลังเลยข้างหลังโกดังที่เราอยู่เลยพี่
รู้ศพอยู่รู้ศพอยู่ตรงต้นไม้ อีกข้างหลังอีก
นี่ไงมีสองตัว
อุ้ยติดผมเลือดตกตายเหลือข้างหลังอีกตัวผมยิงแล้วนัดหนึ่งน่าจะตกเลือด
อยู่คอนเทนเนอร์แดงอ่ะ
หนูหลบก่อนได้ไหม
เรียบร้อย
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
สามตัวสามตัวสามตัว
สามตัวนั่นแหละสามตัวนั่นแหละ สามตัวนั่นแหละ
ผมจะฆ่าตัวตายอีกรอบนะเคลียร์ให้หมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนอะไรวะ
เออ NYX มันมา NYX มันกลับมา NYX มันกลับมา มันฆ่า
กบซ้ายดีกว่า กบมาฝั่งพี่
Same group they come in as well
กบมาฝั่งพี่อ่ะนั่น พวกเราตายหมดเหรอ
มันตายหมดยังค่ะ เดี๋ยวนะดูฟีดก่อนมันฟีดยังไม่ตาย มันยังไม่ขึ้น
airport นะ
มันยังไม่ตายไอคนที่ NYX อะที่ฆ่าเอิร์ธอะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
เสียงอ่ะ
อย่า you heard the gunshot gun come near
มีระเบิดปะ
ไม่มีเลยพี่
มันน่าจะ regroup มาใหม่อันนั้นนะแสดงว่า
ใช่มันเรียกมาแล้วเมื่อกี้ต้องอ่านแชทอะมันเรียกมา
ไหนอ่ะ